โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่กันเช่นเดิมกับทางด้านกิจกรรม Login เจ็ด วันนะครับท่านผู้ชม โดยที่วันนี้มีทั้งหมด สาม skin นั่นเอง หนึ่ง ก็จะมีทางด้านของ ฟลอเรนติโน สอง กิกซี่ สาม แล้วก็ยอนนะครับ โอเค skin ก็จะมีตามนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันทางด้านของ skin กันก่อนดีกว่านะครับผม ไหนนะ mage นะครับ เป็นทางด้านของกิกซี่นะ กิกซี่นี้ได้เปิดขายเป็นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูปองนะครับ ผมไม่ได้ซื้อนะ ช่วงนั้นไม่ทัน ไม่มีตังค์นะครับท่านผู้ชม โอเค ก็จะมีร่างนี้หนึ่งร่าง แล้วต่อไปครับผมเป็น fighter ของฟลอเรนติโนนะครับ อ่า ผมไม่มีฟลอเรนเนาะ โอเค ก็จะมีของทางด้าน limited ตัวนี้นะครับ สวยมาก ใครที่อยากซื้อสะสมกันไว้แนะนำนะครับผม โอเค ต่อไปเป็นของยอนนะครับ ยอนนี่ก็จะเป็น limited เหมือนกันนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ร่างนี้ผมก็ไม่ทันตอนเปิดขาย โอเค อย่าดู อย่าดูเยอะ skin ยอนผมไม่มีนะ เขิน <laughs> โอเค ก็จะเป็นร่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำการซื้อกันเลยดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือ login ให้ครบ เจ็ด วันภายในระยะเวลาที่กิจกรรมเขากำหนดนะครับผมโอ๊ยไม่ได้พูดนาน <laughs> โอเค ลิ้นอาจจะพันๆพูดมั่วๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ประมาณ อ่า เนี่ยห้าทุ่มสี่สิบสองแล้ว โอเค เพิ่งจะมาอัดคลิป เพิ่งเล่นเกมเสร็จเมื่อกี้ เพิ่งแพ้มามันๆโอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ขอนอกเรื่องนิดนึง อันนี้ผมยังไม่ได้รับทีเนาะกิจกรรมของแลกรับไอเทม อันนี้ก็ login กับทำภารกิจทั่วไปนะครับผม ทุกคนที่เล่นก็คงจะเห็นกันอยู่แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตรับก่อนนะ ช้านิดนึง โอเค เดี๋ยวค่อยเปิดรับนะครับ นี่ให้กดมาที่กิจกรรมแล้วก็ร้านค้านะครับ อ่า ที่ผมติ๊กนะครับ โอเค แล้วก็ไปเป็น Premium Pass นะแต่ตรงนี้ก็คือนะ ตรง ใช่ นี่ครับ กิจกรรมเราจะได้บัตร login แต่ละวันมานะครับผม จะมีหมดเจ็ดใบนะครับผม อ่า ตามนี้ ซื้อนะครับ ให้กดซื้ออันที่สองนะ อย่างนี้ สามสิบห้า คูปองนะครับผม ค่อนข้างคุ้ม คุ้มมากๆ แนะนำเลยครับ เปิดใช้ด้วย โอเค จะได้หมดเจ็ดบัตรนะครับผม อ่า นี่ไง เจ็ดตั๋ว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราแลกรับกันเลยดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะ ข้างล่างก็จะเป็นทดลองนะครับ เหมือนเดิมไม่รู้ให้มาทำไมคือทดลอง งงเหมือนกัน รอบที่แล้วก็ได้ทดลองมา สุดท้ายมันค่ายตัวอยู่ดี <laughs> เออ ผมไม่เข้าใจ อันนี้คือรับไปก็ไม่เคยได้ใช้นะครับ บัตรส่วนลดเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนแผ่นแรกๆก็จะให้ดองเก็บไว้ได้ เดี๋ยวนี้ตั้งจำกัดเวลา <laughs> ชื่อโคตรเซ็งเลย โอเค เป็นกล่องรูนนะครับ สองกล่องเหมือนเดิมเนาะ ขออนุญาตรับก่อนนะ โอเค คัมภีร์สิบอันนี่ค่อนข้างคุ้มเลย จุดพีคของตัวนี้ก็คือได้คัมภีร์นะครับ ผมกำลังสะสมอยู่ ตอนนี้มี หนึ่งร้อยสามสิบ นะ เดี๋ยวน่าจะเปิด อ่า เวเลอร์พาร์ทอีกเวเลอร์หนึ่ง แล้วก็ค่อยไปทำการคลิปสุ่มลอตเตอรี่หรือร้านค้าพเนจรที่ skin สวยๆมานะครับ ขออนุญาตดองไปนานๆก่อนเนาะ โอเค สายงบน้อย เราสายงบน้อย นี่ครับ skin ถาวร โอเค อ่ะช้าจัง เครื่องผมช้าๆหน่อยนะท่านผู้ชม โอเค ต่อไปครับผม นี่ อยู่ในนี้เรียบร้อย โอเค อันนี้ skin นี้ผมเอาจากไหน อ๋อ นี่เป็นทดลองนะครับผม เป็น skin พรีเมียม เดี๋ยวขออนุญาตรับ skin ที่ว่ากิจกรรมภายในเกมก่อนเนาะ เฮ้ย skin เอนโซ skin อะไรดีท่านผู้ชม ผมมันไม่มีสาม skin นะ คีล่า เอาคีล่าดีกว่านะ คิวเลนผมมีนักเรียนแล้ว แต่คีล่ามันยังไม่มี skin อ่ะ เอาคีล่าเก็บไว้นะครับ โอเค ขัดใจท่านผู้ชมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ น้องน่ารักเดียว <laughs> โอเค เรียบร้อยครับหนึ่ง skin ต่อไปของกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับผม กิจกรรมพรีเมียม นี่ครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าตัวไหนมัน rare กว่ากันนะ อ่ะ ขออนุญาตท่านผู้ชม คอมเมนต์เลือกให้ผมหน่อยแล้วกันนะ คอมเมนต์ไหนเยอะของใครเยอะสุดเดี๋ยวผมเลือกตัวนั้นแหละครับผม <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ เฮ้ย ลิ้นพัน บ๊ายบาย